สวัสดีครับเนาะครับเนาะ กะมาพ้อกับอาเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับเนาะ มื้อนี้ผมก็จะพามาเบิ่งการแต่งลำเนาะครับเนาะ เพื่อทำหน่อนะครับ กอนี้เนาะ ก็มีประมาณ 10 กว่าลำนะครับเนาะ แต่ว่าผมก็ตัดออกนะครับ ช่วงนั้นก็ตัดออกเพื่อที่จะให้ต้นบักขามเรียนนะครับเนาะ เป็นหมากเนาะ อันนี้ก็นะครับ ผ่านไปนะครับ หลายเดือนเติบเนาะ บัดนี้ก็กอนี้ถืกฝนแล้วนะครับเนาะ กิ่งนะครับที่ผมตัดออกนะครับเนาะ ลำที่ผมตัดออกนะ 10 กว่านะครับ ผมจ่งไว้ประมาณสองลำนะครับเนาะ เพื่อเลี้ยงกอเนาะนะครับ สองลำเพื่อเลี้ยงกอเนาะ มันก็เฮ็ดให้นะครับ สองลำนี้นะครับ เฮ็ดให้นะครับ หน่อนะครับเนาะ ออกมานะครับเนาะ หลายหน่อเติบอยู่นะครับเนาะ ก็เกือบ 10 พุ้นละเนาะ เกือบ 10 พุ้นละนะครับเนาะ มันก็เป็นที่พอใจอยู่นะครับเนาะ เนี่ย ขนาดนะครับ เบิ่งลำเดียวนี่นะครับเนาะ ลำเดียวที่ผมจ่งไว้ก็ออกมาสี่ หกนะครับ เจ็ดนะครับเนาะ เจ็ดหน่อเนาะ เจ็ดหน่อ ขนาดไว้ลำเดียวก็ยังเจ็ดหน่อ แต่ลำที่ผมไว้นะครับ โคนมันลอยนะครับเนาะ เห็นบ่ว่าโคนมันลอยเนาะ หน่อที่ออกมาส่วนมากก็จะโคนลอยเนาะครับเนาะ ก็บ่ดีปานใดเนาะ แต่ว่าเฮาก็ชักยอดนะครับเนาะ ไว้ทำกิ่งพ่อแม่พันธุ์แล้วกันเนาะ พยายามนะครับเนาะ ตัดนะครับเนาะ แต่งนะครับเนาะ หน่อนะครับออก เพื่อที่จะให้หน่อใหม่เขาเกิดเนาะ หน่อที่อายุนะครับเนาะ ลำที่อายุนะครับ 2 ปี 3 ปีนะครับเนาะ ก็ตัดแต่งออกเนาะ เพื่อที่จะให้หน่อเขาเกิดนะครับเนาะ แล้วนะครับเนาะ มันก็สิเฮ็ดให้ไผ่เฮามันพัฒนาลำไปเรื่อยเนาะครับเนาะ แล้วก็หน่อพัฒนาไปเรื่อย ใหญ่ไปเรื่อยเนาะ อันใดหน่อน้อยๆก็สับไปแกงนะครับเนาะ อันใดหน่อน้อยๆก็ตัดออกนะครับเนาะ หรือชักยอดไว้เพื่อที่จะทำกิ่งพันธุ์นะครับเนาะ ก็เอาไว้เป็นแนวทางเด้อ ก็เอาแนวทางมาฝากเนาะ อันนี้ก็คือเป็นหน่อไผ่นะครับเนาะ สูงประมาณเมตรหนึ่งนะครับ ที่ผมชักยอดไว้นะครับ ชักยอดไว้สองลำแล้วนะครับเนาะ ยอดที่ผมชักก็คือประมาณเมตร 20 นะครับเนาะ ถ้ารับหน่อนี่ก็สูงอยู่ประมาณ 4 เมตรนะครับ 3 เมตรกว่า 4 เมตรนะครับ แต่ผมก็ตัดออกประมาณ 2 เมตรกว่านะครับเนาะ เพื่อที่จะเฮ็ดกิ่งตอน เป็นหยังผมคือตัดออกหลายแท้นะครับเนาะ ลำนะครับเนาะ หรือหน่อที่เกิดมาใหม่เนี่ยบ่ได้ใหญ่ปานใดเนาะ เขาใหญ่แค่ประมาณนิ้วกว่าๆนะครับเนาะ เฮาก็เอาไว้สูง กิ่งมันก็จะน้อยนะครับเนาะ เฮาก็ต้องเอาไว้นะครับ ประมาณ 4-5 ตานะครับเนาะ หรือประมาณเมตรกว่าๆ เพื่อที่จะเฮ็ดให้กิ่งเขาใหญ่นะครับเนาะ เพื่อที่จะเฮ็ดให้นะครับ ถืกใจลูกค้า เอาผู้ใดสนใจกิ่งตอนหรือนะครับ ถุงชำไผ่ซางหม่นกะติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับเนาะ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งอีกกอที่ผมนะครับเนาะ ตัดนะครับเนาะ เพื่อเฮ็ดให้หน่อมันดกนะครับ ตัดออกเพื่อที่เฮ็ดให้หน่อนะครับเนาะ เขาเกิดหลายนะครับเนาะ ก็ฝากไว้แล้วกันสำหรับกอนี้นะครับเนาะ